งัวกับรถเราเนาะ
งอกำหนดเรามีส่วนซื้อน้ำบ่หรือว่าแนวใดหรือว่ามีแต่ของเจ้า
ก็บอกกันนะแม่พ่อเจ้าบ่เป็นคนชื่อ
เอา
ให้อะไรพี่น้อง
เมื่อเด้บ่หยะเมื่อว่าอันบ่หยะบ่ได้ผิดว่ะ
เว้ามันแม่นหรือบ่แม่นเฮาก็เป็นแนะนำเป็นคนกลางเด้อน้องเด้อเออบ่แม่น
เพราะว่าเฮาเงินประกันภัยพ่อไอ้แดงปันกันหั่นเต็งก็เลยไปซื้อเต็งเอาแต่เท่านั้น
เออ เออนั้นนะเออ
เพราะฉันเสีย
ห้าแสนห้าสิบพัน
กันว่า โดยโดยแม่น
550,000
แต่มีเงินนางแดงนำบ่แปลงมีอยู่บ่
แต่เงินนั่ง
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่คู่สู่คนที่ฮักแพงของตู้เด่นนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ภายในและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้เด่นปันสุขอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมีอีกเรื่องอีกพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่ตู้เด่นได้เข้าไปอ่ายืนเว้ายืนลมกับตู้ซิดเนาะแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปเด้อ ทางลุงยะเพิ่นนี่มาแล้ว แต่ว่า มาแล้วบัดกลับเมืออีกพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่มาอีกบ่มาอ่าในในการเว้าแบบนี้นะอ่าสิเกิดข้อเกิดความกันเด้พี่น้องเอ้ยบาดนี้เนาะมันบ่แม่นแต่ว่าน้าบ่าวนะบาดนี้อืมทางลุงยะนี่ก็อ่ามาเรียบร้อยแล้วบัดแล่นเข้าเมือบ้านอีกย่างเข้าเมือบ้านอีกพี่น้องเอ้ยน้องแดงได้โทรนำก็โทรแล้วก็เว้าคำหนึ่งสองคำว่า อั่นไปแล้วกี้นี่คือบ่เอิ้น เอิ้นแล้วคือบ่ได้ยินนะเพิ่นเอิ้นทางน้องแดงไปเว้าไปลมอยู่ทางเรือนน้าบ่าวพู้น แต่ว่าทางนี้บ่ไป แล้วก็บ่ได้ยินเสียงเอิ้นพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าโทรไปเมื่อกี้นี่ภาวนาเว้าว่าได้เอิ้นไปหาแล้วว่าบ่ไปว่าซั้นอะอันนี้ก็จั่งว่าพังกันอีกเทื่อหนึ่งแล้วก็จั่งใดจั่งใดก็สิเอานายบ้านมาตัดสินพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่านายบ้านนี่กำลังมาพี่น้องเอ้ยเราก็บ่อยากให้เกิดข้อเกิดความเนาะอ่าทางบ่แม่นว่าเป็นนำ YouTube เด้พี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็บ่ได้เป็นนำน้องแดงแล้วก็ YouTube แล้วก็มันเป็นนำเครือญาติของเขาเองพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าทางน้องแดงนี่เพิ่นได้ขอความช่วยเหลือพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นได้ขอความช่วยเหลือจากอ่าทีมงาน YouTube เนาะแต่ละคนนี่แหละอ่าเพิ่นได้ขอความช่วยเหลือทางเราก็มาพี่น้องเอ้ยเนาะสิเป็นจั่งใดแล้วก็จั่งใด ไปเบิ่งไปชมไปตัดสินนำกัน แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อเนาะเพราะว่าตอนนี้น้องแดงได้โทรนำลุงและลุงยะนี่เพิ่นก็หนีอีกคนอีกอ่าบัดนี้เราสิเฮ็ดให้นายบ้านโทรหาเองเพิ่นเลย ให้นายบ้านโทรนำมาเลย ลูกบ้านนี่เนาะให้เพิ่นเป็นนายบ้าน เพิ่นต้องเว้าต้องจากับนะลูกบ้านของเพิ่นเนาะเดี๋ยวสิให้นายบ้านเพิ่นโทร เดี๋ยวตู้เด่นก็สิลมกับพี่กับน้องแล้วก็ขอความปรึกษาจากพี่จากน้องจาก FC ผู้ใหญ่ใจบุญนี่แหละพี่น้องเอ้ยแล้วก็ให้นายบ้านเพิ่นมาฮอดให้เพิ่นโทรนำมาแต่ละคน เพราะว่าตอนนี้เพิ่นหนีหนีหยังพี่น้องหนี เรื่องราวที่เราสิมาเว้ากันในมื้อนี้เพิ่นบ่มาเว้าเนาะพี่น้องเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมภาพบรรยากาศนำกันสิเป็นจั่งใดเดือดแน่นอนพี่น้องเอ้ยเนาะให้มันจบมันสิ้นมื้อนี้เด้พี่น้องเอ้ยเนาะเราก็อ่าขี้คร้านเว้าขี้คร้านว่าโอเค พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะไปเบิ่งไปชมกันเด้อพี่น้องเอ้ยไปพู้ทางตุชิตก็เพิ่นกำลังลมกับอันญาติพี่น้องอยู่พี่น้องเอ้ยไปพู้พู้พี่น้องเอ้ยเนาะในบ้านมาพอดีอ่าฮะไปเบิ่งไปชมนำกัน พี่น้องไปปรึกษานำกันเนาะเพิ่นสิเอาจั่งใดพู้ทางในบ้านก็
ได้แต่เตาเนาะเพราะว่า
อา
ได้แต่เตาก็ซื้อข้าว
อืมพู้
โดย
เดี๋ยวให้นายบ้านคุยกับนายบ้านอีกพี่น้องเอ้ย
ว่าทำหลังนี่ตรงมาอยู่นะไปที่เห็นของน้ำติดกับอีก
รถก็มีครบยังเข้าไปได้อ
มันครบก็ได้อย่างกับครบก็ได้นะ
ได้สบายดี
สบาย
เชิญนั่งเชิญนั่ง
ไปแล้วให้แล้วหน้าแหละ
อ่ะบอกพ่อบ้านเพิ่น
เงินใดกะ
จะต้องการแน่ใด บอกเพิ่นเราจะเพิ่นพังเอาเออเพราะว่าขออนุญาตเอา
แม่แดงมวนบ่อยู่
ม่วน
อ๋อ
เมาแล้วแหละลูกไอ้ตรงได้ยังเหมือน
ไปแต่แต่รถกับงัว
ในรถกับนัวน้ำนาบาวนะแล้วเพิ่นว่าเอ้ยฉันมาเอานะ
เพิ่นว่าบ่ให้
คือบ่ให้มีส่วนบ่เรามีส่วนซื้อน้ำบ่
งัวกับรถเราเนาะ
งัวกำหนดเรามีส่วนซื้อน้ำบ่หรือว่าแนวใดหรือว่ามีแต่ของเจ้า
ก็บอกกันนะแม่พ่อเจ้าบ่เป็นคนชื่อ
เบาลง
ให้อะไรพี่น้อง
ให้เห็นยัง
ให้เครียดอีกแล้วชาวเบาใจอีกว่ะ
บอกเลยอีก
เอาเว้าว่าอันเบาหยะเมื่อเด้เบาหยะเมื่อว่าอันเบาหยะบ่ได้ผิดว่ะชูโตผิดเรื่องของชูโตว่ะเราก็เมื่อแล้วว่ะโตผัดบ่หาเราว่ะเพิ่นเว้ากันในโทรศัพท์อันนี้
หาแล้วออกมาแล้วมันลบว่าเห็นข่าวหมูมาจะเถื่อ
นั่นแล้ว ถามว่าผัดเมื่อว่าเอิ้นเฮาไปผัดเฮาบ่ไปว่ะว่าเอิ้นหมอยัวก็หมอยัวบ่ไปว่าเอิ้นไปใช้บ่กล้าไปแล้วหากบ่ได้เห็นเพิ่นเอิ้นน่ะแต่เพิ่นว่าว่าเพิ่นเอิ้น
คนก็อยู่ในกันหลายคนเนาะอยู่ในนี่
คนอยู่นำกันหลายคนเด้เขาจะว่า
คือจะได้ยินจะบ่ใช่เพิ่นเอิ้น
บ่
บ่ไผก็บ่เห็น
บ่ได้ยินนะพวกข้อยก็นั่งอยู่นี่
เงียบเบิดเนาะบ่ได้ยิน
แม่น
บ่ได้ว่าจั่งใด
เอิ้นนั่นน้องแดงไปก็บ่
ช่วงหนึ่งน่ะเห็นเพิ่นอยู่เนาะ
อืม
เห็น
เพิ่นนั่งอยู่
เพิ่นคือบ่มาหาชูเจ้าซะ
เพิ่นก็บ่มาคือกัน
นั่นแล้ว
อืมเพิ่นก็บ่มาทางนี้
บ่คันเอิ้นก็สิอันนั้นอยู่
ก็มาเว้ากันหมองนี่เพิ่นก็สิมานี่ล่ะว่าคือว่าซั่นแล้วจังบ่ได้ไปหาเพิ่น
แม่นเห็นก็บ่ได้ไปหานะ
ได้ได้ได้มาอย่างกลับแล้ว
ครับแล้ว แล้วลูกเว้าใส่น้องแดงบาด
วันนี้ก็ให้เขาไปน้ำหมอบัดนี้
เปิดให้เพิ่นฟัง เรามา
ก็ไปนำเอาแล้วมาก็นำบ่ทันแล้วหรือว่ายันเมื่อยท่าก็มีไปนำเอาคันยังบ่มาก็
เออเมื่อยท่าแล้วยันมียันยากเวียง
อืม
ให้สิไปนำบัตร
เอารถไปครับ เอาเอารถนี่เอา
มีหูเฮือนเพิ่นอยู่ไปเอามา
ไปนำเอารถเจ้านะเออ
อืม
รถอ่า
แม่นรถ
หาตัวไปแล้วเฮ้ยมันบ่แล้วได้ว่ะ
รถเข้าบ้านมันกัน
เอาบ่แล้วมันได้ก็ให้มันแล้วมันทั่วแล้ว
คนรู้จักคนบริจาคเลือดแล้วได้
อันนี้ก็ลานอันนี้ก็ได้เนาะน้องแดงก็ได้เห็นมันจบนะ
พู้นพี่น้องเอ้ย
ใช้มาลอยดิครับ
น้าบ่าวไปรับแล้วรับลุงยะว่าซั่นเนาะอา
ถ้าให้เพิ่นมาก่อน
ปูนนี่ก็ยังเนาะ
ยังครบเบิดแหล้วยังไงนะไม่ตอกเฮาก็ซื้อมาเบิดเลย
แล้วมามื้อน่ะก็มาขออนุญาตอยู่ที่ว่ามือเกิดเรื่องนั่นแหละแจ้งเพิ่นแล้วก็
แจ้งมายังมาเอาไม้ก็มาทันมาเอารถ
แม่นก็ว่า
เพิ่นบ่ให้
เพิ่นบ่ให้
เพิ่นบ่ให้ก็เลยกลับก่อน
โดย
เพิ่นว่าขายอันนาเฮาสิให้นะ
ยังว่า
เพราะว่าเราน่ะบ่ได้เลี้ยงเพิ่น
เอาไปเลยเนาะอ่า
อ่ะจะได้เพิ่นมา
เออท่าก่อน
อืม
ท่าเพิ่นมาก่อน
ตามสบายรถเพราะว่าเนี่ยรถได้เอาไปนอนพักผ่อนเอาแบบมีอย่างเว้าแล้วเว้าแล้วเด้อมื้อนี้เด้อช่วยได้ให้มันจบ
ออกให้เบิดเนาะจักได้หยังแน่
คือเทียงนี่
เพื่อน เพื่อนนี่ก็เถียงเฮือนนี่ก็ปะแม่นี้
เพื่อนนี่กันนั่นกับป้าอันนี้
บ่มั่งบ่หยังมาแล้ว
อ่า
หมดว่า
ไปมาเฮ็ดนาก็จั่งมาอยู่
เจ้าอยากมั่งบ่
อ่า มาบ่แม้แต่เจ้ามาเฮ็ดนาแล้วก็อยู่นี้อันเจ้ามานะ
อ่า อ่า
เราบ่มาก
มาก็พักเนาะ
เฮ็ดจั่งใดเราก็บ่มาก
บ่มั่งแล้วมั่งเฮ็ดได้ได
แต่เราอยากให้มื้อนั้นเราให้มั่งเด้เราอยากเราอะเบาอันนี้อืม
อืม
บ่ลอย
อ้าว
เราเว้าแม่น
นี่บ่
ว่าดินอยู่ดินลาวก็มั่งแล้วนี่ดินละเป็น
อันนี้ดิน
อันนี้ดิน
ได้สิมั่ง
ของนางแดงได้มันบุกลุกกันบ่ได้
นางแดงเนาะ
แต่ความเราอยากให้นั่นเราเว้าทุกข่อยมื้อนั้นเราว่าดินเฮือนนี่ก็มั่งเมื่อเบิดเราอะก็เอาไว้เรามันเอาไว้แล้วมันสิเป็นเฮือนห้างว่าซั่น
ห่างหรือบ่ห่างก็เรื่องของเขาเหือนเขา
อืม เรื่อง
แต่ก็บ่อยากตอบโต้เพิ่นเด้
อาเนาะ
เราว่าเออมีแต่ว่าไปแล้วจังว่ากันว่ามื้อนี้ก็ค่ำแล้วอะ
อืม อืมสามลบสามตาวเนาะนำคนผู้เดียวนี่
สามเด้อคือผู้ที่สามเทื่อเนาะ
สามเทื่อแล้วหากแต่บ่ได้ว่าเขาบ่ได้เว้ากันดอกหากแต่ว่ามันบ่แล้ว
ผู้ที่สามเทื่อ ผู้ที่สามเทื่อ
แล้วตัวนี้ก็ยังตัวนั้นเฮ็ดได้ใด
ผู้ที่สามเทื่อพี่น้องเลย
อืม
ยังบ่จบแต่เทื่อนี้ให้มันจบยังวะ
อืมมันจบแล้วคันมันสิพังคันบ่พังก็บ่จังได้ว่าแล้วก็ตาม
ทางเฮาก็อยากจบมาแล้วเนาะ
อ่าคันว่ารถ
ทางนี้บ่มีปัญหาหยังนะทางนี้
รถมันอยู่ไสเดี๋ยวนี้ใช้รถ
ได้หรอ
นี่
อืม มันเพหยังเกาะแต่ว่าว่าสิลงนามันเพหยังเนาะบ่จัก
บ่รู้
เพิ่นว่าว่าลีนให้ลีนกับเปลี่ยนช่วง
เดี๋ยว ช่วงมันลีนมันมันก็แนวมันได้สิลงไห้ลงหน้าก็ยังก็ได้เปลี่ยน
ต้องใช้ตัวนั้นแหละเนาะ
อ๋อได้ใช้ก็บ่ใช้มันก็บ่ได้
มันก็แล่นบ่ได้
อืม
กับชื่อแผน
มันบ่ได้
คือว่าลีนอยู่ในนี่ก็มีแต่เก่าพอเรา
แกง
อืม
ก็ใส่
มันเป็นลีนเก่า
เออเป็นลิงเก่า
อืม ยืมของหมู่ไปนี่คันว่าสิใช้นี่ก็เปลี่ยนลิ้นเปลี่ยนหยังนี่ก็สิไปนำเอาเงินนำเจ้าของอีกบ่เพราะในบ้านคันว่าคิดว่านะ มันมีมันก็เป็นไปได้อยู่บ่คันว่า
โอ้นี่แฮงใส่ให้มัน
ยืมของหมู่บัด เออ
แฮงจ้างเขาแล้วกันว่านั่น
เออเนาะ
บ่ปกตินี่เช่าเด้
เนาะ นั่นแหละจั่งว่าน่ะ
เฮาสิเฮ็ดนาเฮาบ่มีรถเฮาไปเช่านำหมู่
ไปสาวเขา
แม่น
ไปเช่าเขา เช่าแบบใดเช่าเฮาสิให้เงินบ่หรือว่าเฮ็ดแล้วเขาแล้วให้เขา
อืม
เพราะว่าบ้าน
แล้วแต่เว้ากัน
แล้วแต่เว้ากัน
เขาบ่มีหาว่าสิไปว่าต้นไร่คาต้นนั้นคาต้นนี้มันก็บ่เป็นดอก
บ่ได้อันนะ บ่ถูก
เว้าไปซื่อๆนะฮะ
เว้าเองเออเองเนาะ
เว้าตามภาษาใจผู้เดียวแล้วก็เว้าไป
โดย
เอาพังเบิ่งมันสิว่าแนวใด
ถามเบิ่งเนาะ
อืมหาหาหมอญะบ่แล้วผู้เป็นอ้ายมันมากเอาหมอญะเขาบ่ได้ว่าแนวใดให้เอาเมื่อ
ว่าบุญเพิ่นบ่มาเนาะเพิ่นบ่สบาย
บ่ว่าก็ได้ละเมื่อยไป
มีแต่ขั้นขั้นตอนตัวนี้แล้วแต่ขั้นตอนต่อไปก็แม่นเฮ็ดใบยงง่ายเด้อคำที่อยู่พุ่นเลยเด้อให้เอาอันใบยั่งยืนที่อยู่อยู่บ้านจุเจ้า แต่มาหาพ่อบ้านอยู่พี่ทั้งนั้นเช่นยั่งยั่งยืนหับเอาเนาะพ่อบ้านแต่จังมาเช่นง่ายอยู่นี้
ยังยืนหับเอา จากบ้านนายบ้านบ้านเจ้าว่ายังยืนหับเอาว่าอยู่บ้านใดบ้านกอกแรงยกตัวอย่างเออหน่วยนั้นหน่วยนั้นหับเอาจังค่อยเฮ็ดให้
โดย
เออคันว่าบ่มีบ่อนไปอยู่แล้วค่อยบ่เฮ็ดให้อยากคนมันสิเป็นคนตกหล่น
แม่น
แมน
ยังง่ายยกง่ายนะใดหนึ่งมาค่อยเฮ็ดเป็นดอกยกง่ายชั่วคราวหรือว่ายกง่ายไปเลย
ถาวรเนาะ
เออมันก็ต้องมีนะหันมันต้องเอาไปยังยืนแต่พุ่นแล้วค่อยเฮ็ดง่ายมันสิเฮาคันเมืองบ่หรือว่าคันบ้านซื่อๆคันบ้านแต่เจ้า เออพี่น้องญาติพี่น้องกันก็เว้าง่ายว่าเออในคันบ้านก็ได้แล้วพวกเฮาหับแล้วก็แล้วก็ได้
บ่อยากยากเนาะ
คันว่าคันว่าอย่างยากนี่ก็รับเมืองฮอดแขวง
โดย
มันเป็นในนั้นได้อิงตามคนนึงถือพฤติกรรมที่บ่ดีนั่นได้เขาก็บ่อยากหับอย่างคนบ่ดีหั้นนะ
แม่น
ว่าทั้งนี้เขาก็แจ้งเราคนผู้นี้ไปบ่พุ่นกันลักเล็กขโมยน้อยบ่ได้พังความไผเขาก็ยากเราได้บัด
ยันว่า ยันว่าทางนี้สิมาเดือดร้อนทับหลัง
เออแน่นอนก็ต้องเขาบ่หับที่ว่าเขาบ่อยากหับว่าง่ายๆซะ
เลย
ให้ฮอดแลนฮอดเมืองฮอดแขวงพุ่นแหล้วคันว่าคนเฮาบ่เป็นหยังก็สบายอยู่
อืม
มีแต่สมโนต้องได้น้ำใสคือเก่าคันเจ้ามีเวียกมีงานไปโรงหมอโรงหมอเจ้าก็เอาน้ำใสตัวนี้ อยู่หันดงมอกกินกอกแต่เก่าสบายอยู่ดอกเอาสมโนทางนี้ไปก็ยังนโยบายคือคอยไปปีน่ะขอแต่ว่าคนลาว เขาก็เบิ่งสมโนบ่ได้ว่าแต่เมืองนั้นเออได้
อยู่ไสก็ได้เนาะ ได้ได้อันน่ะเขาเอาอันไม่เท่าอันน่ะมาแต่อันบ้านดงพุงน่ะมาแต่บ้านดงพุงนี่เมืองหยังเกาะบ้านดงพุงเมืองชลบุรีเนาะเขาเอามาเข้าอยู่อุทุมพรเพิ่นก็ยังบ่ได้ว่าหยังต่างเมืองก็ได้บ่เป็นหยัง
เมืองนี้เฮาเพิ่นบ่ได้ ใส่บุ ของพลเมืองลาวหมด
แม่นบ่เป็นหยัง
ขอแต่สมโนอากาศคือสิต่างกันอยู่ดอกธรรมเนียมก็บ่ว่าดอก10,000มันเก่าหั่นแหละแต่ยาก็คือว่าหั่นแหละปลาร้าหั่นแหล้ว สิ่งที่มียาโครงการตัวบ่แม่นก็มีซื้อเอา
โดย โตมันนั่น
โดย
แต่เบิ่งแต่ค่อยเบิ่ง
เพลงเพิ่นก็ให้ชื่อเอาเนาะแต่ว่ามันบ่มี
เออถ้ามันมีในโครงการหั่นก็
ซื้อน้ำมากิน ใส่กระสอบ
อันมื้อนี้นี่สิเอารถไถเมื่อเลยพอมื้อนี้
โดย
ไม่เออพอดีสองคันหมดแล้วไหม
แต่โตได้
ก่อแล้วบ่ห้องน้ำน่ะอยู่พุ่นน่ะ
สิเอาเมื่อเฮ็ดนี่บ่
โดย
กำลังสิเอาเมื่อเฮ็ด
อันยังบ่ได้ก่อยังยัง
ยังบ่ได้ก่อหยัง
ยังบ่ได้เฮ็ดหยัง
มีแต่แผน
แต่แผน
แผนวางแล้วเนาะ
ปูนอิหยังนี่แหละแต่ก็คะแนนว่า พี่น้องทางพ่ออาวอา
โทรศัพท์เจ้าเป็นหยัง
อิหยังมันดับบ่
มันเป็นหยัง
เออก็ความเขาอยากหยุดเองเนาะได้แบ่งถูกต้อง <coughs> ครับเอานางแดงไปเลี้ยงกะ อยากให้เบิ่งให้แยงจนชุดกกชุดปลายเลยแหละ เพราะว่าให้มันชุดเลยหั่นนะบ่ให้มีคำบอกคำว่ามานำหลังอีก
โดย
อ่าให้ฮักให้แพงให้เบิ่งให้แยงนางแดงไปตลอดเลยแหละบาดนี้
อันนี้อันนี้ อันนี้ก็ระวังดองต่อดองให้เจ้าเด้อ
อ่า
จากทางนี้ไปแล้วไปอยู่ในทางนั้นแต่ทางนี้ก็ได้มอบ
โดย
เออก็มอบให้เจ้าแล้วมอบใส่ข้างวางใส่เอิกเป็นผู้เบิ่งผู้แยงเจ็บเป็นเอ็นอุ่น
แม่น
ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละโอ้ยเจ็บเป็นอุ่นมันบ่ได้มีเงินมีคำบ่ได้เบิ่งได้
อืม
เออตัวนี้ก็อิงตามระหว่างดองต่อดองบ้านก็มีแต่ว่าบ่ได้ว่าแนวใดเรื่องบ้านน่ะก็อยู่ไสก็แล้วแต่
แม่น เพิ่นบ่ห้ามดอก
บ่ห้ามดอกอันนี้บ้านเอออยู่ไสก็อยู่อยู่ไสก็พลเมืองลาวคือกันอยู่ต่างประเทศก็แล้วแต่ อันนี้ไทเจ้าก็ต้องจุนักกับไทเจ้าแหล้วอยู่นำไทเจ้า
บัดนี้นี่เนาะในกรณีที่ว่าพี่น้องทั้งแม่แม่นบ่ยอมบ่อยากให้นางแดงนี่ไป
อืม
บัดนี้มันเป็นขั้นตอนหนึ่งอีกบัดนี้ต้องถามเจ้าตัวบัดนี้กฎหมายอะนะ
อืม
ต้องถามว่าน้องแดงอยากอยู่ไสบัดนี้อะไรว่าน้องแดงยืนยันว่าข่อยอยากไปอยู่บ้านโคกแรงไปอยู่น้ำอาข่อย
เป็นผู้ตัด
และแม่นบ่มีใครห้ามได้
เป็นผู้ตัดสินใจเนาะทุกข์หรือยากก็แล้วแต่
ตัดสินใจเอง แล้วแต่ลาวบัดนี้
เออลำบากหรือในไรก็แล้วแต่เรา
แล้วแต่พี่น้องทางแม่หรือว่าพี่น้องทางใดก็บ่มีสิทธิ์มาหามมาห่วงเรา
เออ อืม มีแต่เก็บเป็นอุ่นขันอยากเบิ่งก็เบิ่งบ่เบิ่งก็บ่ว่าหยังหากให้เบิ่งหั้นแหละ
เออโดย แมน ตามนั่นเด้อ
แต่เจ้าแล้วเป็นภาระ
อ่าตามนั้น
โดยก็แม่น
อืมภาระได้
ได้บาดนี้ ชุบเจ้าได้บาดนี้เด้อ
แม่น
เออไปบ่สร้างยางบ่งามแล้ว
อ่า ก็แม่นชุบเจ้า
ผิดบ้านผ่านเมืองก็แม่นแต่เจ้าหั่นแหละได้ลูกได้ผัวคันว่ามันมีผู้มักม่านตายห่าเนี่ยแต่เจ้าแล้วไปกินข้าวหัว
แม่น
แม่น
อ่าว่าซั่นซะ
ทางนี้ก็เสือฮอดคือกัน เขาก็เป็นโกห้าแต่เจ้าก็เป็นโคตร
ฮอดเนาะฮอดคือกันเบิด
อืมบ่อยู่นำไทเจ้าแต่เจ้าเป็นผู้หับภาระ
ถึกนี่มีโทษมากอะบ่ค่อยเห็นได้
เอาให้เจ้า ถึงห่างถึงมีก็ไทเจ้า
โดย
เรื่องให้เรื่องหน้าตาดินดอนตอนหญ้านี่ก็เยี่ยวก็อยู่นำผู้ใดก็ผู้นั้นน่ะแล้วนี่แต่เจ้าที่ขึ้นเห็นว่าเออน้ำบ่าวชาวชิดก็แล้วแต่กันว่ามันมีชิดก็แม่นว่าผู้อยู่นำมันแล้ว
โดย เรื่องให้เรื่องหน้าคือกันเด้อมื้อนี้เว้าให้มันแล้ว เลยชุดเจ้าอยากเฮ็ดจังไดน้องแดงเด้ออ่า ปีหน้าปีไหนว่าจังไดให้ตัดสินใจเอาให้เว้าก็มาโจหน้ากันเจ้านั้นเพราะว่าเพิ่งไปเจ้าบัดบ่ได้บอกข่อยเพราะว่าอีกเอาอีกได้เด้อก็ให้จบให้มันเป็นจังใดเรื่องความมันอ่ะให้สิให้เพิ่นขึ้นมานั่งเนาะคือสิสิยืนเอาเนาะอ่าเจอกันอีกแล้วอยากให้สบายดีเด้อ
เออ
อ่ะโดยโดยขึ้นมานั่งเลย
สบายดีสบายดี
เยอะคนยะคนหล่อเลย
เนาะ
เอิ้นมาได้แม่บอกหรอก
อันน่ะเอิ้นคุณก็ได้อันน่ะบ่ยากเลย
เอิ้นบ่ร้อยมา
ลอยเอ้ยแฮมมาพี่
เอามานั่งลิ้นพี่ก่อน
มาเบิดแต่แล้วต้องปัวต้องเหมือนเนาะ
มานั่งลิ้นน้ำกันเอิ้นเมียเรามานำให้นั่งหู้น้ำ
ได้หมดหาบ่ได้มานะบ่สบายเออบ่มา
บ่แม่นว่าสิมาเว้าความกันได้ เออมาถามเบิ่งกันนี่แหละหมดบ่ได้ค่าเลี้ยงค่าเกลือ
เออก็ว่า
บ่แม่นว่าสิมาสรุปตกได้เนาะบ่ได้มาบอกแล้วความ
มาเด้อเอาเวียงไซเด้อ
โอ้สบายดี
ได้
อ่าสบายดีทุกคน
เด้อพ่อแฟนโดย
ว่าแจ้งกันซื่อๆได้อันนี้เนาะ
อ่า
ก็ว่าสิว่า
ว่าสิมาผิดกัน
อืม
ก็แม่นแหละ
มางาม
ง่ายแล้วบ่ใหญ่แม่นยังอยากเมื่อกินกาแฟ
เออย่างมากินกาแฟ
โอ้
อยากกิน
สบายอยู่นะ
หากแต่ ลูกสาวมาเอาแล้วว่า
อืม
ว่าจะไปอัดอันนั้นไว้สำนักครัวอันนั้นเอากาแฟอันนั้นเด้ให้มันลงผ้าคอใบสำนักครัวสีน่ะนะ
อ๋ออยากได้ตัวชี
เออ
มาบ่คือเห็นฟันไม้ปกๆบ่เห็นลุกเห็นตีงเลยทั้งน่ะ
แม่นบ่มาบ่
เจ้าเราบ่ได้ยิน
ไป
นั่นแหล้ว
ต้องเอิ้นเพิ่นอีกเทื่อหนึง
มาหยะบ่
เออ
ไม่แล้ว
มานี่ก่อน
มันบ่แล้วจักเทื่อเดะเนาะบ่เอิ้นมาเว้ามา
ต้องให้อ้ายเราแล้ว
เพิ่นบ่ได้ยินไปจักเนาะ
ว่า บ่ได้ยินอ่า
เลยเลยมาพี่ มาพี่ก่อน
คันว่าเพิ่นบ่มาได้เฮ็ดจังไดบัด
ฮะ มาแล้วชาวบ้านบอกมาพี่ก็เรียกมันนะ
คันบ่มาก็มีแต่ให้เว้ายาอาบฮู้แต่ให้เพิ่นเอาเมื่อบ่รถราง
เด้เพิ่นมาแล้วเพิ่นมาแล้ว
มาดอก
มาแล้วกันห้องบ่ได้ยินหูจังนักเลย
ผู้นักคือพ่อใหญ่
เออหูจัก
เออ
คือพ่อเฒ่านวกหมอน่ะเออ
หนวกเลย ต้นข่อยก็หนวกคือกัน เดี๋ยวนี้
พ่อใหญ่เนี่ยพ่อเฒ่าตะกี้เราก็หนวก
เออว่าไง เออแน่ว่ะ
เดี๋ยวลองห้องฮะ
กรรมพันธุ์เนาะ
เออของเอ้ยน้องนี่มันจักหนวกมาเลยเฒ่าหลายเลยหนวกแฮงกว่านี้แล้วมันสุดา
ฮอดแล้วบ่สี่สิบฮอดแล้วเนาะ
ปานนั้นแหละ
ฮอดแล้ว
เอออายุนี่ฮอดแล้ว
เอออายุแล้วก็บ่ถาม
ฮอดแล้วสี่สิบนี่
บ่แม่นว่าสี่สิบตายบ่
เออ
จังได๋ชีวิต
ได้แล้วได้ลูกไผ่ลูกเคยล่ะ
เคยก็ได้
เมื่อใดตีใดแต่งนี่
จังหวะเบิ่งซะก่อนมันยังอันนี้แหละเฮือนยังบ่ทันนั่นนี่ปีนี้สิก่อซะก่อน
ว่า ยันว่าแต่งกินได้หึงเลย
เออ
อ่า
ได้
แม่น
เชิญนั่ง
ลูกก่อน
อยู่ดอกงัว
เลยเด้อ
ยังว่ากินงัวเลย
กำลังงัวใหญ่ซะก่อนกำลัง
นั่งทาง
โง่
เลี้ยงงัวอยู่
งัวยังงัวกับงัวเขาบ่สิไปกินงัวตัวเอง
บ่บ่เทินเขาปาไว้นี่เขาซื้อ
งัวเองก็กินเลยนะ
เออ เขาซื้อไม่ให้แล้ว
เออ เขาซื้อไว้ให้แล้ว
พี่น้องมาลอยได้ลูกเคยก่อนนะ
งัวเขาซะก่อนว่ะเลี้ยงซะก่อนให้มันใหญ่
เอามาคมหน้าคมตาอะไรก็บ่แม่นว่ามาเว้าในไรมันก็คือทาง
เออ เจ้าถาม
เออมาเนาะ
เจ้าเว้า
อ้ายมาน้องแต่เจ้าเกี่ยวแก่กับน้องแดงนี่แหละแต่ก่อนเนาะก็มาสะสองครั้งนี่สามครั้งนี่แล้วเอาในมาห่วมเออแต่ก่อนน้องแดงก็สิอยู่น้ำเท่าร้อยเนาะเออแต่ทำอิฐนั่นตกลงว่าอยู่น้ำเท่าร้อยน้ำนาบาว
โดย
แต่ผลสุดท้ายนี่บ้านนี้มาเฮาก็บ่ได้ฮู้ว่าสิไปอยู่พุ่นตะกี้มาหั่นว่าสิไปไปเยี่ยมไปลินประมาณอาทิตย์หนึง
ไปลิ้น โดย
แล้วเห็นเพิ่นนี่โทรมาว่าอยู่พุ่นแล้วไดอยู่พุ่นหลังจากอยู่แนวนั้นแล้วในใจอยากอยู่พุ่นแล้ว
เราอยากอยู่พุ่นเนาะใจเราเองเนาะ น้องแดงอยากอยู่พุ่น
เลยถ้าเจ้าเป็นผู้นบ่าวชาวชิดนี่สิว่าแนวใดอืม
ก็เห็น
สองไอ้น้องเออ
คันเว้าแล้วก็เห็นดีอยู่เพิ่นเมื่ออยู่พุ่นอืม
อยู่พุ่นกะเอออยู่พุ่นกะ
เออคันเมื่ออยู่พุ่น
พี่น้องทั้งพ่ออยู่พี่กับพี่น้องทั้งแม่
เออพี่น้องทางพ่อลาว
หากแต่แนวใดกะแดงสิอยากมาอยู่พุ่นเออทั้งนี้ก็บ่ได้ลืมได้ทวมนะบ่าวชาวชิดคือเก่าแม่นล่ะว่า
ทาง เออก็ก็มันคือเก่าก็บ่ได้ปะ
เออไปหามาแวเจ็บเป็นเอ็นอุ่นก็บ่ได้ป้าได้ทิม
เนาะ บ่ปะบ่ได้ปะน้องนั่นหลานดอกว่า
หลังจากอยู่พุ่นแล้วคือแนวนี้คือทางนี้เนาะคือน้องแดงคำเว้ามันแมนหรือบ่แมนเฮาก็เป็นแนะนำเป็นคนกลางเด้อน้องเด้อเออบ่แม่นว่าสิมาคนล้มพวกน้องได้
โดย เบิ่นมาโจมตีเนาะ
บ่แม่นมาโจมตีแล้วเพิ่นมาก็เฮามาเว้าคันบ่เว้าเฮาก็อยากเสียใดเฮาเป็นพ่อเออก็บ่ให้เครียด
ให้มามามาหาทางออก มาหาทางออกซอย
คม
โอ้ยดีแล้ว
กัน
เออ
เห็นดีแล้วเมื่ออยู่พุ่นเออก็เห็นดี
อันใดพวกเจ้าก็เป็นเป็นลูกบ้านก็ซ้ำลูกเฮานี่แหละคันเฮาบ่เว้าก็บ่ได้
ดี
อืม
แม่นนะ
คือหมอนางแดงนี้เรามา มีงัวตัวหนึงเจ้าเลี้ยงแม่นบ่
แม่น
เออตัวหนึง
เลี้ยงจากเดือนเดือนหนึ่งเลี้ยงค่าเมื่อนี่แหละวะ
เออขาเมื่อในบ่เจ้าเลี้ยง
แต่พ่อมันตายไปแล้วเว้าแล้วก็
เออกับเจ้าเป็นผู้จับผู้บายเนาะว่าง่ายๆซะเออเอา
เว้าจังซี่ แม่นแม่น
จากเดือนฮอดบ่สามเดือน
เอออันนึง เออก็ประมาณนั้นแหละสามสี่เดือนนี่แหละเออแล้วบัดนี้อันที่หนึ่งเนาะงัวแล้วมีรถเนาะรถแต่ก่อนเจ้าก็บ่มีรถแล้วเอารถลานนี่ไถนะเฮ็ดนาลาว
ประมาณนั้นเนาะอืม
แม่น
รถลาวและบัดนี้คือเขาเจ้าเว้ากับน้องแดงว่าเจ้าก่อนสิไถนาเนาะรถต้องได้แป้งแม่นบ่มีหยังแหน่แป้ง
แม่นแม่นแปลงเนาะแปลงถึงคาดถึงคาดแล้ว
หมดหมดเท่าไรรถนะ
อืม
ก็ถึงชิ้นมัน
อืม
ถ้าชิ้นเมืองขัวนะ
ไป เว้าเป็นเงินนะ
อืม
ถึงชิ้นแล้วก็เป็นจอดเป็นเงินนะห้าแสนห้าสิบพัน
ง่ายโลดสบาย
ห้าแสนสามสิบพันมีแต่เงินเจ้าหรือว่าเงินน้องแดงแน่
แม่น แต่ว่าคันว่าแม่ว่าเป็นนั่นชบใส่ชีหาสิบเฮาบ่ไหลเฮาไหลเป็นหัวโลดเพราะว่าเฮาเงินประกันภัยพ่อไอ้แดงปันกันหั่นเต็งก็เลยไปซื้อเต็งเอาแต่เท่านั้น
เออ เออเงินเออ
ว่าฉันเสีย
ห้าแสนห้าสิบพัน
คันว่า
ห้าแสนห้าสิบพัน
โดยโดยแม่น
แต่มีเงินนางแดงนำบ่แปลงมีอยู่บ่
แต่เงินนางแดงข้างเมืองซ้ายแสนห้า
อืม
ยังแต่ 400,000
ยัง
อืมยังสี่แสนบาทนี้เนาะ
ห้าแสนห้านะเออก็เงินมาลอยก็สี่แสน
อืมต้องลบแบบนั้นได้
อืม
เออ
เออ แต่ลบแบบนั้น แต่ค่อยก็ยังบ่หมดเนาะข้าเจ้าเว้าไปตามขั้นตอนเนาะไอ้
เออเออเออเอา
ไอ้หนูเนาะ
หัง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 
เออ
เออแต่ว่าเฮาก็สิ
เป็นนั่น
อืม
พาไปตามขั้นตอน
เออเข้าใจนะก่อนจะเผาบ่เผาลบก็ได้เนาะห้าแสนห้าหมด
เออเออ
เอออ่ะ
ทั้งหมด
เออเออ
แล้วบอันหนึงเนาะเจ้าได้แป้งคันบ่แป้งก็บ่ได้ไถนา
อืม
เออ มันก็ต้องได้ลงนาก็ต้องมีลีน
แมน
ทุกสิ่งทุกอย่างได้เช็คเนาะว่าง่ายซะก่อนที่เอานั่นเออ
เออเออแม่นแม่นเช็คเฮาบ่ไล่นะ เอาไล่ได้ค่ะเป็นหัวโลดนะ
แล้วบัดนี้อันที่หนึ่งอันที่สองเกี่ยวแก่กับรถไถนี้เนาะเออเดี๋ยวนี้
โดย
หลังจากแล้วให้แล้วหน้าแล้ว ทางร้านนี้เมื่ออยู่พุ้นลาวเพิ่นอยากเอาเมื่อและรถไถนี่เฮ็ดอะไร
เออก็อยากเอาเมื่อก็เอาเมื่อ
เออเอาเมื่อถ้าว่าเจ้า
เออ เฮาก็บ่ได้ห้ามได้ห่วงดอก
มีงานยามต้องการ อยากไถให้ไถนาหรือปีนาบ่มีรถมีล้างเขามีแล้วหลานเอ้ยข่อยเดี๋ยวนี้ข่อยบ่มีรถให้นาบ่าวไถแน่เห็นให้เห็นนาก็แล้วแต่ที่เจ้าถือกันว่ากัน
ก็จังว่ากันไปเนาะอ่า
เออสิเอาคาแนวใดให้หน้าตาก้านี้ คืออยู่ในนี้คันบ่มีผู้เฮ็ดยกตัวอย่างคันเจ้าเฮ็ดเนาะเออรถก็บ่มีได้หลานแล้วแต่ถือกันนะละบ่าวกับหลาน เมื่ออยู่พุ่นทางดองนี่ก็สิบ่ว่าหยังดอก
เว้าเว้า เว้า
คัน
เอา
กันเนาะ
สมมุติว่า
มาเฮ็ดให้เฮ็ดนะเออ
บ่เมื่ออยู่พุ่นมีเงินเลยซื้อเอาใหม่
เออ
อ่าก็แนวนั้นก็
โอ้ยบ่ว่า
เออ
ดีคือกัน
ดอกนะ
นั่นนั้นเรื่องมีมันบ่ทันว่ามีเนาะ
ก็เราเพื่อนนะ
ก็เฮาเพิ่นมี
ลอยเนาะ
โอ้ย
อยู่
เออมันเออเออว่าบ่ได้
คนเฮาเว้าบ่ได้ได้ใจบ่ขาด
เออว่าบ่
เออ
มันมี
ได้ได้คนแบบมันมี
เออ
นั่นแหละ
ได้
เอา
นั่นแหละบ้านนี้เราเสียเมื่อนี่บ่ได้ห้ามได้ห่วง
บ่เพื่อนได้
บ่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 ได้ห้ามได้ห่วง
เออบ่ได้ห้ามได้ห่วงมีแต่เอาเมื่อถ้าว่าเจ้าต้องการแล้วบัดนี้
ติเต็งตะกี้ก็ไผสินึกว่าเต็ง
แต่ว่าเป็น
การเฮ็ดให้
สิ
งัวเนาะถ้าว่าเนาะคือเฮาเว้าเนาะไอ้หนูเ
ไทยควายตลอด
เออ
ป็นงัวเฮาเลี้ยงเฮาก็อยากได้คุณค่าถ้าว่าลูกหลานว่าโอ๊ยบ่มีคุณค่าแล้วก็ก็เอาเมื่อก็ได้ก็แล้วแต่เพิ่นก็เห็น
อืม เออ
แต่เฮาก็บ่ได้บักแบ่งดอก
เออ
อยากได้แบบว่า
เออ
อ่า
ค่าที่เจ้าเบิ่งหั้น
เออแม่น
เออ
เนาะเบิ่ง
แม่นแม่น
โอเคโอ
ให้
ลูกหลานสิให้ซำใด
เคแม่นแม่นแม่น
อืม
อันหนึ่งเนาะอันสอง
แล้วแต่คือเห็นว่าซั่นซิ
เกี่ยวแก่กับตัวนั้นก็ฮู้จักแล้วบ้านนี้ตัวเห็ดนาเนาะตะกี้กันเห็ดเนาะรถกับรถนางแดง
แม่น
นากับนานางแดงเจ้าเป็นผู้เฮ็ด
เพราะว่าเด้หมอน่ะก็บอกได้หมออยู่ว่าแม่นบ่อยู่ว่าตัวว่านี่ได้บอกเองถ้าว่ามันหักมันเพให้แป้งแม่นล่ะบ่ใ
อืมก็
เออ
ห้เฮ็ดให้เฮ็ดนาจนอีแดงเอาผัว
ว่าไปใช่แล้วผู้ ผู้ใดเห็น
บัดพ้นอยู่ท่าแล้วนามาแล้วตัวมาเอา
เออ มันก็เมื่อ
เต็งก็บ่ได้ปฏิเสธดอกถ้าว่าเว้าถูกต้อง
เฮามาเขาว่าว่าเด้อดิไอ้แดงอยู่นี่ใด
เต็งมักแล้วนั่นรายละเอียดแหละเต็งบ่ห้ามบ่หัว
เนาะ อันนี้แล้วแล้วแต่มันเนาะรถมันเนาะมันอยู่ในนี่เนาะคันมันอยู่นี่ก็ตกก็
อ่า
เออ
เฮ็ดตลอดไปแล้วให้
เข้าใจแล้ว
ให้
แล้ว
บ้านนี้
นาตากา
คอยสิถามน้องแดง
อันนี้พน้องแดงมันเมื่อพุ่น
โตปากน้องแดงเองเนาะน้องแดงนี่เจ้าเจ้ามานี่ เจ้าอยากเห็นอะไรฮะ
เอาเอาเมื่อรถไทย
อยากเจ้าอยากมาได้รถไถกับงัวเจ้า
ว่า
เลย
อ่า
ของเราก็แล้วแต่เราดอก
เออ
บ่
อันนั้น
อืม
บ่เกี่ยวกับอากับอาเพิ่น
บ่เกี่ยวกับคอยได้
เออ
เด้ออ่าเอาให้พ่อบ้านเพิ่นเว้าต่อบัดนี้
อืม
บ่ให้ตีเฮา
พี่น้องอืม
หลังจากนั้นแล้วตัว
บ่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 ตี
เออ
เท่าร้อย
บ่ตีบ่ตีดอก
ตีใด
เท่าร้อยนี่ก็ได้เห็นดีเห็นพร้อมแล้ว เรื่องเรื่องงัวหันแล้วแต่ร้านสิคิดเห็น
แม่น
แม่น
เรื่องรถไถและข้าวน้ำทำป้าครับข้าวน้ำเห็นไห้เห็นหน้านี้ค่าข้าวค่ารถไถแล้วแต่ที่เจ้าเว้ากันซำใดมันได้ซำใด
เออเฮาก็เบิ่งภาพเบิ่งผลคือแบบนี้ก็ดุดแบ่งนี่แหละ
เออเบิ่งภาเบิ่งผลถ้าผลปะมันก็บ่ได้ก็เยี่ยว
ยกตัวอย่างว่าได้ชิปห้าชอบ
เออ
หมู่เอาไปแล้วชิปเฮาหาบ่ได้แห้งลูกเมียเด้
เออ เออเบิ่งแม่ก่อนโทเบิ่งเบิ่งตัวจริง
บ่มี แม่นได้นี่โอ้ยอันนี้
แต่ว่าต้องได้ให้เนาะ
เออได้ให้
กฎเกณฑ์เนาะ
ได้ให้เนาะ
ต้องได้ให้ค่านาเนาะ
แต่ให้นี่ก็เฮาก็เบิ่งก่อนเบิ่งภาพเบิ่งผลคือแบบนี้แหละให้นี่ให้
ค่าหน้าค่ารถเออ เออ เออ
แมน
จักน้อยจักหลาย
แต่ว่าบ่ว่าดอก
ก่อน
แต่ให้ก็
ได้สามสิบ
เป็นห่วงจนนะ
แต่สิไป
สิไปให้ช่องสอบมันก็บ่เป็น
แมน
เออ 30ก็คือเห็นโอ้30นี่เนาะ
อืม
แต่ให้นี่ให้มาเอาเองเลย
ค่าปุ๋ยเออ
ชั่วโมงนั้นได้
รถรางเพิ่นเอา
เออเนี่ย
สามสิบนี่จังที่ไล่ได้สิเอา
เมื่อเลยได้สิให้เอาให้ได้ได้เมื่อ
เออ
เอาบอกจังซี่
ให้ชิปสองนี่
ให้ได้ 30
ได้ให้มาเอาเอง
สิบเอ็ดสิบสองนี่
เออก็ให้ห้าหกเจ็ดสอบหรือสิบ
เออ
อ่า
สอบก็แล้วแต่นาบ่าวก็สิได้นาบ่าวก็บ่มี อันนี้ก็ให้คิดเห็นใจกันคือนางแดงก็ได้ คือหมอยะก็ให้เบิ่งตัวจริงตัวผู้เป็นอาใหญ่
เออ ก็เป็นอาย
แบบต่างคนต่างคือเห็นใจกันนั่นแหละเนาะ
โตผันมาบ่ได้เฮ็ดในนี้ห้องนอกนี่แล้ว
ให้อยู่บ้าน
และคือกันกับรถไถหันหลังจากเอาเมื่อพุ่นหรือเอาเว้าแล้วถ้าว่าบ่มีนะว่าเอายังบ่มีทางนี้เมื่อเว้าน้ำลานได้หรือน้ำดองเฮาอยากขอมาไถก็แล้วเห็นในนาก็บ่มีรถก็บ่มี
เอาก็บอกอยู
คันทางนั้นให้
่
ก็บ่เป็นหยังขอแต่ว่าให้รักษาบ่ให้หักคำเมื่อนายขายเมื่อหนาว่าง่ายๆเท่านั้นซะเออ
โอ้ยเฮาสิขายเสียงกฎหมายนี่เนาะโอ้ยอย่างนี้เลย
สมมุติว่าหนนะหักมันก็มีอยู่แล้วเนาะบ่มีดอกเฮาเว้าพื้น
มันบ่มีเออ
มาไป
เออแม่นแล้วกัน
โอเค พี่น้องเอ๋ยเนาะอ่ะตกลงตรงใจกันเรียบร้อยอ้ายเฮ้ยพี่น้องเอ๋ยประมาณนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่ให้น้อง FC ทุกคนพิจารณาตู้เด่นอ่ะกับฟังนะพี่น้องเอ๋ยเนาะเพิ่นอาจจะตกลงปรงแตกกันเรียบร้อยเฮาก็มีแต่คือว่าอะไรนะพี่น้องเนาะให้เพิ่นคุยกันเองอ่าประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าฝากติดตามและ รับชมเบิ่งแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาให้ตู้เด่นแหน่ตู้เด่นไป <laughs> บ่รู้สึกว่าปวดเบาพี่น้องเลยเนาะขออนุญาตบัตรคำนำ FC ที่ถ่ายบ่จบบ่นั่นเนาะก็สำหรับคลิปนี้ตู้เด่นก็สิได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้พี่น้องเอ้ยสบายดีเด้ออยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ยเนาะ.